ไปช้าน่ากลัว
ค่อยๆไปนะ ทุกคนได้ยินเสียงไหมครับ
เราลงไปกันไหมพี่
เดี๋ยวขอดู ใครวะ
ไม่รู้พี่
ฮะ
ไม่รู้
ในที่ยากวะ
ที่ยังปะ
ตัวเดียว ดูมูเล่
ปิดกล้องอยู่ปิด
ฮะ ปิดกล้องทำไม ถ่ายไปนี่แหละ
ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกมีคนตายจริง
ฮะ ฮะ
ไม่มีอะไรไม่รู้
ขอกลัวที มึงจะไม่ให้กูกลัวได้ไง ขนลุก
เกียร์
มึงชวนกูกลับ มึงกลัวอะไรเนี่ย มึงกลัว มึงกลัวไหมเนี่ย ฮะ
กลัว
กลัวอะไร นี่ใครวะ
ไม่รู้พี่
มึงมึงกลัวอะไรมึงนึกแต่คิดกู เชี่ยเชี่ยแล้วพอกูเจอกระดูกไอ้นั่นนี่คือใครวะ กระดูกนั้นมันคืออะไร ฮะ ทำไม ไปไป ไปมึงออกไปก่อนออกไปก่อนออกไปก่อนดิ ออกไปก่อนเลย
ไปทาง
สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนครับก็พบกับผมช่องแบกเป้ล่าผีอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาพี่ๆเพื่อนทุกคนเนี่ยไปสำรวจสถานที่แห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็วันนี้ผมไม่ได้มาเพียงแค่ลำพังคนเดียวด้วยนะครับทุกคน ผมเนี่ยได้นำ น้องมาด้วยนะครับเนาะ
ครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อโซบันทีครับ
อะไรนะ
โซบันทีครับ
สุวรรณทีนะครับทุกคนมีชื่อเล่นไหม อันนี้ชื่อจริงเลย โอ้โห นะ <coughs> จริงๆแล้วน้องเขาเนี่ยเป็นคนดูแลสถานที่แห่งนี้นะครับเนาะใช่ไหมหรือว่าเป็นลุง
ลุงครับ
ลุงเป็นคนดูแลใช่ไหม
ใช่ครับ
เนาะก็เขาบอกว่าลุงเนี่ยเป็นคนดูแลนะครับแต่ว่านานๆลุงเนี่ยจะมาดูแลเนาะใช่ไหม นะเขาบอกว่านานๆลุงเนี่ยแกจะมาดูแลสถานที่ตรงนี้เนาะ ก็ <coughs> น้องเขาเนี่ยชวนผมเนี่ยมาสำรวจนะเพราะว่าน้องเขาเนี่ยรู้สึกว่า บางครั้งที่แกมาช่วยลุงแกมาดู สถานที่ตรงนี้เนี่ยเหมือนกับว่า เจออะไรบางอย่างที่ผิดสังเกตมากๆนะครับ บางครั้งเขาก็ได้ยินเสียงอะไร อะไรต่ออะไรที่มันดังอยู่ใน บ้านนะครับ เนาะ ก็วันนี้ถือโอกาส สำหรับสำหรับผมเนาะ ที่จะมาสำรวจนะครับทุกคนเนาะ ก็วันนี้ภารกิจของเราสองคนเนี่ยจะเป็นอย่างไรเนี่ยพี่ๆเพื่อนๆก็มาลุ้นกันเลยเนาะแล้วก็คนที่เข้ามา รับชมเป็นคลิปแรกครั้งแรกนะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับช่องผมนะครับเนาะแล้วก็มาร่วมเป็นสมาชิก จากช่องแบกเป้ล่าผีด้วยนะครับเนาะโอเคทุกคนครับผมไม่พูดเยอะแล้วดีกว่าเพื่อไม่เสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปสำรวจกันเลยนะครับทุกคนครับไป ไปเนาะไปไป ทุกคนครับก็ตอนนี้เราสองคนเนี่ยได้มาถึงแล้วเนาะ ก็บรรยากาศเนี่ยน่ากลัวนะครับทุกคน นะ ก็คือ ตรงนี้เนี่ยผมไม่เคย มาสำรวจนานแล้วนะครับเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยมาสำรวจนะแต่ว่ามาครั้งนี้เนี่ยผมไม่ได้มาสำรวจนานก็วันนี้ถือโอกาสดีมาก จริงๆแล้วน้องลง
เสียงอะไรพี่
ฮะ
เสียงอะไรก็ไม่รู้ เสียงข้างใน
เฮ้ยเบาๆดิ ได้ยินเปล่า
ได้ยินเสียงมีคนร้องไห้พี่
เข้าไปดูดิ
ไปช้าน่ากลัว
ค่อยๆไปนะค่อยๆไปนะ ใช่ป่ะที่ได้ยินเสียงแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ได้ยินประจำเลยครับ
ใช่ไหม
มา ผมมาทุกครั้งผมได้ยินเสียงร้องไห้ทุกครั้งครับ
ใครมาก่อไฟเนี่ย
ไม่รู้ครับน่าจะเป็น พวกที่ร้องไห้มั้งครับ
ที่ร้องไห้ใครอีกอะ
ไม่รู้ครับเสียงก็น่ากลัวครับเหมือนเด็กเลย
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ
เอาไปสำรวจข้างใน
เฮ้ย
เสียงน่ากลัว
ไปทำตรงนั้นกัน
ไปไปตรงนั้น
มึงได้ยินปะ
ได้ยิน
ปะปะปะ
เสียงอะไรก็ไม่รู้
ไหนลองปิดไฟดูดิลองปิดไฟดูดิ ทุกคนได้ยินเสียงไหมครับ เสียงยังหลอนนะทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงไหมครับ เสียงอะไรวะ
ไม่รู้ครับพี่ เมื่อกี้ยังมีเสียงอยู่เลย
เสียงเงียบไปแล้ว ลองเปิดไฟดูดิ
เสียงมันทำไมล่ะครับ
เสียงมันกลับมา เสียงมันมาจากตรงนี้หรือเปล่าวะ
ไม่รู้ครับ เรามาสำรวจข้างในกัน ไม่มีอะไรครับพี่
มีอะไรบ้าง
ไม่มีครับ
เสียงมันมาจากไหนวะ
จากในบ้านข้างนู้นหรือเปล่าพี่
ไหนไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไม ถือนี้กันกระจายแตกครับ ให้มันกระจายแตกเออ มันจะได้กระจายแตก ตรงนั้นได้กระจายแตกไปยังไง ช่วยดิถือนี้กัน ถืออย่างนี้นะ จะได้มีการกระจายแต้มไป ไป ทุกคนครับก็ตอนนี้เราสองคนเนี่ยได้ยินเสียงโหยหวน ดังมาจากข้างในบ้านนะครับลองส่องไปทางนู้นดู
เจอป่ะพี่
ไม่เจอไม่เจอ เสียงโหยหวนมันร้องดังมาข้างในห้องนะครับทุกคน ไม่ทราบเหมือนกัน
อย่าช้านะพี่น่ากลัว
เบาๆเบาๆ ได้ยินเปล่า
ได้ยินครับ มาจากทางไหน
ทางไหนวะ
ตรงนี้ก็ไม่มี
เสียงอะไรวะ
ไม่รู้ครับพี่
มันลองทางมาฝั่งไหนแมวปะวะ
แมวไม่น่าจะเสี่ยงงั้นนะครับพี่
ลองส่งไปลองส่งไปตรงนั้น ใช่ปะ
ไม่เจอครับพี่ มีแต่ของใช้เก่าๆ ของน่าจะไม่มาหลายวันเหมือนกันครับ
เนี่ยเลยอาจิเขาวะ เชี่ย มันลองดังมาฝั่งโน้นนะ ยังรอนะ
เราลองไปกันไหมพี่
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ค่อย ไปดิ เข้าไปดิมึงมีไฟแช็กมึงเข้าไปดิ
เฮ้ยพี่ โดนอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ย เฮ้ยมึง มึงเห็นเปล่า
เห็นครับ
นั่นต้องดูดิ
นั่นครับ สองคนครับพี่
ใครวะ
ไม่รู้เหมือนกันครับพี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงต้องดูดิต้องดูดิ ใครวะ
มันเด็กครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ใช่
เสียงอะไรออกมาจากไหนวะ
ใช่ไหม
ใครวะ ลองดูดิดิ อะไรวะ
ไม่รู้พี่
ใครวะ เฮ้ยมึงต้องดูดีดี มึงต้องดีดีดิ ใครวะเอามาดูดิเอาไฟฉายมาดูดิ
อย่าเพิ่งไปนะพี่น่ากลัว
บ้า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  เชี่ย ใครอ่ะ
มีอะไรช่วยเปล่า
เฮ้ย เฮ้ย มันกวักมือเรียกเว้ย
มันเรียกพวกผมพี่
มานี่ดิ ใครวะ ดูไฟฉายดิดูไฟฉายดิ ใครวะ
เจ้าเป็นใครแม่อะไรช่วยเปล่า
เฮ้ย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  มันจะแข็งคอเว้ย ใครอ่ะ มีอะไรให้ช่วยเปล่าครับ ใครวะ
ไม่รู้ครับพี่ พระเจ้ามนุษย์อยู่นานยัง
เดี๋ยวออกมาถอยหลัง
มันไม่ตอบพี่
ถอยก่อนถอยก่อน ถอยออกมาก่อน
มันมองผมแล้วพี่
รู้แล้วถอยออกมาก่อน อู้ตอนนี้อากาศร้อนมากเลย ถอยออกมาก่อนดิ คือตอนนี้มันเป็นใครวะ ฮะ
ไม่รู้ครับพี่มันน่าจะมา
มาจากไหนวะ ไอคนไอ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 เสียงนี้ใช่ป่ะที่เราได้ยินอะ
ใช่ครับประจำเลยได้ยินประจำเลย
ใช่ไหมแต่ว่าไม่ไม่เคยมาสำรวจ
ใช่ครับ ไม่ไม่กล้ามาสำรวจเลยครับ
ไม่กล้ามาสำรวจใช่ไหม
ใช่ครับ
คือ คือทุกคนครับก็น้องเขาเนี่ย จริงๆแล้วเขาได้ยินเสียงแบบนี้นานแล้วนะครับตอนแรกเขาก็ได้ยินนึกว่าแมวเนาะแต่ว่ามันหลายครั้งหลายหนนะมันก็เลย ชวนผมเนี่ยมาสำรวจนะครับจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยมันเป็นสถานที่ร้างของเฒ่าแก่ คนหนึ่งนะผมไม่เอ่ยชื่อเนาะ นะ แต่ว่า มีลุงคนหนึ่งถูก อ่า ให้เขาเป็นคนดูแล
ใช่ครับ
เนาะ ก็ลุงของน้องคนนี้เองนะครับทุกคนที่ตามผมมาเนาะ แล้วน้องเขาเนี่ย มาเนี่ยก็ เวลามาตรวจหรือไม่ก็มาเช็คอะไรต่างๆนานาเนี่ยเขามักจะได้ยินเสียงโหยหวน นะครับตอนแรกเนี่ยเขาก็ได้ยิน เสียงคล้ายๆแบบนี้แหละแต่ว่าเขานึกว่าเป็นแมวพวกนี้นะครับ แล้วพอ หลายที่หลายที่หลายหนเนี่ย เขาก็เลย เสียงอะไรวะ
ไม่รู้ครับพี่
เขาก็เลยชวนผมเนี่ยมาสำรวจนะครับทุกคน แล้วพอมาสำรวจปุ๊บเนี่ยเราก็เจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเนาะ ก็คืออย่างที่ทุกคนได้ได้ได้เห็นเมื่อกี้นะครับไม่รู้ว่า เป็นใครก็ไม่รู้นะครับทุกคน
มีอยู่สองคน
ไม่อยู่สองคนน่าน่ากลัว
น่า น่าจะเป็นผู้ชายครับ
เพราะว่าเราไม่ไม่ไม่กล้าที่จะบุก ลุกลานมากเกินไปนะเพราะว่ากลัวว่ามีอาวุธหรือเปล่า
ไม่รู้พี่
เดี๋ยวผมจะ ลองดูอีกรอบหนึ่งนะว่ามัน เอ่อ ทุกคนครับ มันยังอยู่ที่เดิมเว้ย
มันยังมองผมอยู่เลยพี่ มันแค้นอะไรผมหรือเปล่า
ไม่รู้ ดูดิ คือทุกคนครับ มันมีสามกรณีนะครับ ผีนะครับ หนึ่งก็คือผีเนี่ยมันถามว่ามีเงาไหม ผีเนี่ยมีเงานะครับ นะ ผีเนี่ยมันมีสองรูปแบบ หนึ่งก็คือผีที่เป็นดวงวิญญาณ ผีที่เป็นดวงวิญญาณเนี่ยจะไม่มีเงานะแต่ว่าผีที่ สองนี่ก็คือผีทั่วๆไปที่แปลงร่างเป็นมนุษย์ทั่วๆไปเนี่ยมันมีเงามันเป็นคนปกติเหมือนเรานะครับ นะแล้วกรณีที่สามก็คือคนนะครับ มีสามอย่างนี้เองนะครับ ผีที่มีเงาเนี่ยก็คือผีที่ แปลงร่างหรือไม่ก็ปรากฏเป็นคนเหมือนเราทั่วๆไปแต่ไม่ใช่วิญญาณ นะแต่ถ้าเป็นดวงวิญญาณพวกเนี้ยจะไม่มีเงานะ ทุกคน โปรด ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ คิดใหม่นะว่าผีเนี่ยไม่มีเงาผีมีเงานะครับ ผีที่ปรากฏตัวเหมือนเราเนี่ยจะมีเงา นะแต่ว่าไอ้ไอ้ไอ้ที่เราเห็นณตอนนี้เนี่ยไม่รู้ว่ามันเป็นคนหรือว่าเป็นผีหรือว่าเป็นอะไร
เดี๋ยวผม
ไอ้ไอ้หลังมึง คือว่าไง
รู้เลยพี่
คนหรือว่าเป็นผีวะ
ไม่เป็นพี่ครับ พอดึกมากก็ไม่มีใครมาตรงนี้ครับ
แต่ว่ามันมีเงาแต่อย่างที่ผมพูดนะครับทุกคน ผีที่ปรากฏเป็น เฮ้ยมันเดินหายไปแล้ว
ไปไหนพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามือถือไฟฉายไปดิ มึงเข้าไปดูดิเข้าไปก่อนเลยมึงเข้าไปก่อนเลย ค่อยๆไปนะเว้ย รอกูด้วย ล้าง ล้าง
ครับพี่
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
มันมีเสียงอยู่แล้วพี่
ฮะ มันมันมันเข้าไปข้างในเนี่ย
มันน่าจะไปทางนี้แล้ว
เบาๆเบาๆล้าง คนบอกว่า ฮะ ฮะ เด็กไอ้ ไอ้ลัง
ไปที่ช้างนะพี่ เดี๋ยวผมขึ้นไปสำรวจแล้ว
ไปดูดิ มันไปไหน มีไหมเนี่ย
ไม่มีใครสักคนเลยครับเมื่อกี้วิ่งมาทางนี้เอง ตรงนี้นะ ไม่มี เป็นวิญญาณน้องหุ่นเข้าไปหรือเปล่าพี่
ไม่ใช่ไม่รู้เหมือนกัน ส่องตรงนี้ดิ มันหายไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้ครับพี่
ฉันไม่ได้มีกล้องแล้ว
ไปดูห้องนี้กันพี่ หรือเปล่าพี่
ไม่เห็นมีอะไร
ไม่มีอะไรแล้ว
ที่ต้องส่งอยู่ไหนวะเนี่ยไปใช่นะมัน มันไม่ให้ความร่วมมือกับเราอะ
ไม่เจอเลยพี่สังเกตเลย
ใช่ปะ
ไม่เจอ อื่นดูผม
มาหามาไหนวะ เด็ด ไอ้ไอ้ หลัง
ลองไปทางนี้ดูไหมพี่
ไหน
ห้องนี้ไม่ได้สำรวจเลย
พอดิ้งเนี่ยเออ มันแต่เรียกเจียคู่งูบอกอืมตาคู่ยะ
ที่นี่มีอะไร ไล่เบนไล่เบนแล้วเราที่เข้าไม่มา
อ่า
ล้างล้าง
เนาะ หลายปีแล้ว เดี๋ยวออกมานี่ก่อน ไม่ไม่เห็นได้ยินอะไร
เมื่อกี้ยังเห็นตัวพวกมันแวบๆเลย
เออแต่ว่าเข้าไปไม่เห็นเลยนะ
ที่นั่งสูงฟ้ามาเลย น่าจะไม่มีใครมาไล่ไล่บีมันกัน
ใช่
แยกเข้ามาสำรวจ
ใช่ไหม เข้ามาสำรวจกันไหม เอาอะไรวะ อะไร
ไม่รู้มันจริงครับพี่
มือแหละ คืออะไร
ไม่รู้
ชิบหาย เฮ้ยกู อัฐิปะวะ
ฮะ
คืออะไรวะ
ไม่รู้พี่
ฮะ
ไม่รู้
ในที่ยากวะ
ใช่ยังปะ
ตัวเดียว
เออ
ดูมูเล่
ปิดกล้องอยู่ปิดกล้อง
ฮะ ปิดกล้องทำไม ถ่ายไปนี่เลย คืออะไร
ไม่รู้เหมือนกันแกบอกมีคนตายจริง
ฮะ
มีคนตายจริงมาก่อนนะ
ฮะ
ไม่มีอะไรไม่รู้
มีคนตาย
ไม่รู้
เฮีย คืออะไรวะ
เสียป่ะ
ขอกลัวดิ มึงจะไม่ให้กูกลัวได้ไง มึงคืออะไรวะเอาดีๆนะมึงรู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้
อะไรมันคืออะไรเนี่ย
อย่าเลยเคยดีป่ะ
ฮะ
อย่าเลยเคยดีป่ะคนลุกแล้วพี่
ขนลุก
เกียร์
มึงชวนกูกลับ แล้วมึงมาทำมึงมาเช็คสภาพนี้มึงเคยไม่เคยไปเจอเลยเหรอ
เออ
ไม่เคยเจอเลย
เออ
อันนี้มันกระดูกคนตาย
นั่นหรอกว่า
เออ มองนี่เลยชวนกูมาเนี่ย มึงกลัวอะไรเนี่ย มึงกลัว มึงกลัวไหมเนี่ย ฮะ กลัวอะไร แต่ว่าอันนี้มัน ในศาสนาพุทธนะครับทุกคนเขาเชื่อกันว่าเป็น กระดูกคนตายนะทุกคน เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ มึง ขอขมาก่อนดิมึงกลับก่อนดิ
ขอโทษเจ้าขมาด้วยนะครับที่พวกมาลบหลู่
ขอให้กูด้วย
ขอให้พี่คนนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเขาเลยครับ
กูถือกล้อง
ต้องขอโทษขอขมาด้วยนะครับ
มึงมาสำรวจมึงไม่ มึงไม่เคยรู้มาก่อนหรอว่าตรงนี้มันมีอะไรอะ ฮะ แล้วสองคนนั้นเลยแล้วไอ้ไอ้สองคนนั้นเราเจอนี่ใครวะ มึงมึงกลัวอะไรมึงตะกิดกูทำไมเนี่ย มึงให้กูมาเนี่ย เอาไง เชี่ย สวัสดี มาเร็วๆค่อยไป
ฮะ
เชี่ยเหงื่อแตกแล้วกู กูเหงื่อแตกเหมือนกัน มัน
สองคนนี้ยังอยู่ต่อครับพี่
ใช่หรอเราเลย เชี่ย
หันมาทางพวกผมแล้วพี่
เชี่ย ใช่ปะวะ
ไม่รู้ดิครับพี่
มึงมานี่ ไอ้เชี่ยแล้วพวกกูเจอกระดูกไอ้นั่นนี่คือใครวะ
ไม่รู้พี่ผมขนลุกกันแล้ว
ฮะ
ขนลุก
เชี่ยเหงื่อแตกเลยมึงเนี่ย อะไรกระดูก กระดูกนั้นมันเกิดอะไร ฮะ ทำไม พี่อยู่ตัวเดียว กลัวที่ กูว่ากลับดีกว่ามั้ง ไม่ต้องปิดกล้องหรอก ส่องมันอย่างนี้แหละมึงจะปิดกล้องทำไม เฮียดูดิ ไปไปไปมึงเข้าไปก่อนออกไปก่อนออกไปก่อนดิ ออกไปก่อนเลย
ไปทาง
ไอ้เหี้ยแล้วมันเป็นใครกูก็ไม่รู้ ไอ้เหี้ยแล้วกูเจอถึงไม่เจอกระดูกคนตายด้วย นะก็อย่างไรก็ตามนะทุกคน ก็ต้องขอจบลงคลิปเลยนะ คือเราไม่ได้เจตนามาลบหลู่หรือไม่ก็มาแต่สิ่งใดนะใช่ป่ะ เราไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะมี กระดูก แบบนี้ด้วยนะครับทุกคนเขาเรียกว่าอัฐิเหรอ
ไม่รู้ว่าอย่างไร
เขาเรียกว่าอะไร เชื่อมึงทำหน้าเศร้าทำไมเนี่ย มึงจะแสดงความกลัวทำไมวะ ตุ๊กแกไม่ร้องไม่ตักน่ากลัวเลย ไป เชี่ยแล้วแม่งบอกว่าลุงไม่มาช่วย ทุกคนครับเดี๋ยวเราสองคนนี้จะ เดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ นะ อยู่ ไม่รู้ว่าไอ้มันมึงซึมทำไมเนี่ย เฮ้ย ไอ้ลังมึงซึมทำไม
ไม่รู้
มึงกลัวเหรอ กูก็กลัว ไปทุกคนก็ โอเคทุกคนครับเดี๋ยวผมจะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะ ก็อย่างไรก็ตาม ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ แล้วก็มันมีบ้านนู่นอีกหลังหนึ่ง แต่ว่ามันเป็นโรงจอดรถนะครับทุกคน นู่นนะ หลังกลับร้านดีกว่าไป กลัวว่าพวกกู ไม่ว่าอะไรจริง นะไปทุกคนเราไว้พบกันใหม่นะครับทุกคนครับ ไอ้หลังมันก็กลัวเหมือนกันผมก็กลัวนะ ไปกลับบ้านไป มึงกลับดิ แล้วแม่งบอกว่าไม่ไม่บอกผมตั้งแต่แรก
ผมก็ไม่รู้
มึงไม่รู้
ครับ
แล้วไอ้สองคนนี้มันข้างในอยู่ในข้างในบ้านนี่มันใครวะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่
ไปครับบ้าน เดี๋ยวไว้พบกันใหม่นะครับทุกคนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม
สวัสดีครับ บาย
บอกลา เอฟ ซี ก่อนบอกลา เอฟ ซี ก่อนดิ มึงบอกลา เอฟ ซี ก่อนดิสวัสดีก่อน
สวัสดีครับ
เดี๋ยวพบกันใหม่นะ
พวกผมก็เพียง จบเพียงเพียงคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
ครับผมก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับทุกคน ไอ้หลังมันก็กลัวผมก็กลัวนะ มันพาผมมามั่วเลยนะพบกันใหม่นะครับ